ลูกอะไรวะลืม นานจะเห็นที เหมือน เหมือนน้อยหน่า เอ้ย เหมือนทุเรียน เหมือนทุเรียนมีหนามเหมือนทุเรียน ก็ เหมือนน้อยหน่าด้วยแหละ นานเห็นที ลืมนึกชื่อไม่ออก ลูกก็โอ้ลูกนี้ก็โตเหมือนกันแล้วครับเนี่ย เรียกลูกอะไรก็จำไม่ได้ ทุเรียนน้อยหน่าใช่ป่ะเว้ยไม่ใช่เว้ยจำไม่ได้ ใครรู้ตอบมาทีนะครับเขาเรียกลูกอะไร